熱いお湯を入れます。
อืมวิดีโอมัน
แล้วก็จะเติมน้ำร้อนเข้าไปนะครับ
そして今手に取るのが茶筅と言います。
แล้วก็ที่กำลังจับอยู่นั้นเรียกว่าชาเซนนะฮะ
竹でできています。
ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ
よく振ります。
นะฮะ แกว่งไปมานะครับแกว่งไปมา
このお茶をあちらの先生のところまで届けます。
นะฮะก็จะเอาไป ส่งให้กับอาจารย์ที่อยู่หัวแถวนะครับ
見えるようにちょっと横になりましょうね。
นะฮะก็ขอเสียงนิดหนึ่งเพื่อจะให้ทุกคนได้มองเห็นนะครับ
ちょっと回すのは正面をお客様に見せてね。
เอาด้านหน้าของชามนะฮะ
向けて出します。
หันไปทาง แขกนะครับ